รวม 5 สูตรเมนูขนมคุกกี้ฮิตปี 2021 จากแม่เอ๋นะคะ เริ่มที่คุกกี้เจค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ ใส่แป้งลงไปค่ะ ร่อนนะคะ 1 ครั้ง ใส่มาการีนค่ะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง ผสมให้เข้ากันดีนะคะ ใส่นมถั่วเหลืองค่ะ สูตรเจค่ะ ตามด้วยวานิลา ผสมให้เข้ากันค่ะ ตีไปสักครู่หนึ่งนะคะ คอยปัดอ่างนะคะ แล้วตามด้วยแป้งค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ จนแป้งเข้ากันดีไม่ต้องตีนาน นำใส่ถุงบีบค่ะ บีบวนนะคะ หรือว่าเอาเป็นทรงตามต้องการ ใส่ลูกเกดค่ะ นำเข้าเตาอบ ก็ได้คุกกี้เจแสนอร่อยค่ะ ต่อไปเป็นคุกกี้นูเทลล่าช็อกโกแลต ส่วนผสมนะคะ ก็มีเนยค่ะ
ตาลไอซิ่งลงไปค่ะ
ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง รสนี้จะเป็นรสเนยสดนะคะ ตามด้วยไข่ไก่กลิ่นวานิลา
กลิ่นวานิลา
ตีผสมให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปนะคะ
จากนั้นร่อนแป้งค่ะ
ใส่แป้งค่ะร่อน1รอบ จากนั้นนะคะ เราก็ผสมให้เข้ากันค่ะ นวดจนเข้ากันดี แล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรสช็อกโกแลตค่ะ หรือว่ารสโกโก้ ร่อนแป้งค่ะ 1 รอบ เอาเนยใส่ชามผสมนะคะ ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ ร่อนรวมกัน ตีเนยค่ะ ให้นิ่ม ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ กลิ่นวานิลาลงไป และใส่แป้งกับผงโกโก้ที่ร่อนไว้นะคะ ที่ผสมให้เข้ากันค่ะ
ตีแป๊บเดียวนะคะ
จากนั้นห่อแรปนะคะนำไปแช่ตู้เย็น ต่อไปนะคะจะเป็น รสนูเทลล่า เนยค่ะ ผสมน้ำตาลไอซิ่ง พอเข้ากันนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ตามด้วยนูเทลล่า ส่วนผสมนะคะ ตีให้เข้ากัน ใส่แป้งค่ะ ร่อน1รอบ คนผสมให้เข้ากันค่ะ ห่อแรปนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็น ออกมาปั้นกลมค่ะ แล้วก็สลับสีนะคะ ตามวิดีโอเลยค่ะ เราจะสอนการปั้นนะคะ โดยการนวดวนแบบนี้ค่ะ ส่วนคุกกี้เป็นออกเป็นวนๆแบบนี้นะคะ นำเข้าเตาอบค่ะ เราก็ได้คุกกี้นูเทลล่าค่ะ ต่อไปเป็นคุกกี้คริสต์มาสค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวคุกกี้นะคะ เราจะนำแป้งนะคะ แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา ร่อนรวมกัน1รอบค่ะ ต่อไปนะคะ เนยสดค่ะ ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ตีผสมนะคะให้เข้ากันค่ะ และเนยนิ่ม ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา ใส่แป้งที่ร่อนแล้วลงไป ตีให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ แล้วก็นำไปพักนะคะ ในตู้เย็นค่ะ ต่อไปนำมารีดเป็นแผ่นนะคะ นำพิมพ์กดนะคะ ตามที่เราชอบค่ะ กดลงไปนะคะ ให้เป็นรูปร่างนะคะ
เป็นเรียง
แล้วก็แกะออกมานะคะเป็นตัวรูปแบบนี้
ไว้ช่องไป
เมื่อทำเสร็จค่ะ เราก็นำเข้าอบ เราก็ได้ตัวคุกกี้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นส่วนผสมนะคะ ของหน้าน้ำตาลนะคะ เราตีไข่ขาวนะคะ แล้วก็ครีมออฟทาท่า ทยอยเติมน้ำตาลลงไปค่ะ ตีจนขึ้นฟูนะคะ นิดหน่อยแล้วเราเติมกลิ่นวานิลาจนตั้งยอด ผสมสีที่เราต้องการนะคะ โดยใช้สีน้ำหรือสีเจล ผสมเสร็จนะคะ เราก็นำมาบีบนะคะ บนหน้าคุกกี้ เอารูป และไอเดียนะคะ ตามที่เราทำได้เลยค่ะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยสวยนะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปนะคะ ตัวสโนว์แมนนะ ตามจินตนาการแบบของตัวแต่ละบุคคลได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นรูประฆังแล้วก็กระดิ่งนะคะ เราจะบีบวนก่อนนะคะ ทำเส้นกรอบก่อนเนาะ แล้วเราก็ค่อยถมให้เต็มนะคะ ตกแต่งเพิ่มค่ะ อาจจะใช้เกล็ดน้ำตาลนะคะ ในการทำ อันนี้เป็นรูปต้นคริสต์มาสค่ะ ทำกรอบเลยนะคะ แล้วก็ค่อยถมให้เต็มค่ะ ตกแต่งด้วยน้ำตาลนะคะ ก็ได้เป็นคุกกี้นะคะ คริสต์มาสละค่ะ คุกกี้มูสลี่ผลไม้ค่ะ อันนี้ก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ร่อนแป้งค่ะ ผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ ร่อนรวมกัน1รอบค่ะ เนยสดนะคะ ตีให้นิ่มค่ะ ทยอยเติมน้ำตาลลงไปนะคะ อาจจะแบ่งใส่สัก 2-3 รอบค่ะ ตีจนเข้ากันดีนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไป ต่อไปนะคะ ให้ทยอยใส่แป้งนะคะ แบ่งใส่นะคะ 2-3 รอบนะคะ จนตีเข้ากันดีไม่ต้องตีนานค่ะ ต่อไปนะคะ เราเติมมูสลี่ผลไม้นะคะ แล้วก็ลูกเกดนะคะ ลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากัน ใช้ที่ตักไอศกรีมนะคะ ตักมาแล้วใช้ส้อมกดนะคะ ให้แบนลงเล็กน้อยค่ะ
เกล็ดไปเพิ่มก็ได้นะคะ
สามารถตกแต่งนะคะ หน้าน้ำตาล หรือว่าใส่ลูกเกดลงไปได้ค่ะ ตามชอบค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็นำเข้าเตาอบ เราก็ได้มูสลี่ผลไม้นะคะ
หลังจากเราพักให้เย็นนิดนึงค่ะ
นำมาผึ่งบน ตะแกรงนะคะ ให้เย็นก่อนมูสลี่ผลไม้ใช้ตัวนี้นะคะ ต่อไปเป็นคุกกี้กาแฟค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็มีตามนี้เลย ใส่แป้งค่ะ ผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดา นมผงค่ะ ร่อนรวมกัน1รอบ นำนะคะกับผงกาแฟนะคะ ตีผสมกับไข่ไก่ค่ะ ให้เข้ากันดี ให้กาแฟละลาย เตรียมเนยค่ะ ตีเนยให้นิ่มนิดนึงก่อนนะคะ ทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ จนหมด ตีให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ไข่นะคะ แล้วก็กาแฟที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใส่แป้งที่เราร่อนไว้ ตีผสมให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปเรานำใส่พิมพ์นะคะ หรือเราใส่ถุงบีบได้ค่ะ นำคุกกี้นะคะ มาวนแบบในวิดีโอค่ะ หรือว่ากดตรงๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะได้นะคะคุกกี้ เป็น2รูปแบบนำเข้าเตาอบค่ะ เราก็ได้คุกกี้กาแฟหอมๆกรุ่นแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นรวม 5 สูตรนะคะ คุกกี้ของช่องแม่เอ๋ Chompu Kitchen ยังไงแล้วก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ